กดสั่งได้เลยนะครับบนตะกร้าร้านค้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นอวนเข็นนะครับยอดนิยมนะครับ ตาขนาด 3 เซนนะครับ เอ็นเบอร์ 25 ลึก 75 ตาในแนวดิ่งความยาว 100 เมตร ในแนวราบหรือ 150 เมตร หรือ 200 เมตรนะครับแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนจะสั่งผมทำให้ได้หมดนะครับเป็นอวนใหม่นะครับนี่ใหม่แบบไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับอวนเข็นนะก็นี่นะครับ นี่นะครับมีเยอะมากๆนะครับที่กองอยู่นี่ผมเอามาถ่ายนะนี่ผมอยู่บ้านนะครับถ้าหน้าร้านไปเอาหน้าร้านก็ได้นะครับที่ร้านนะครับร้านท่าชนะอวนลากนะครับร้านผมอยู่ริมทะเลติดหาดสำเร็จนะครับนี่นะครับเนื้ออวนตาเรือใบทองตามแผ่นเพจนะครับ3เซน N25 N30 ก็มีนะครับอยากได้แบบไหนสั่งมาเลยนะครับแล้วก็เชือกคร่าวนะครับนี่เชือกคร่าวหนา3มิลครึ่งนะครับเวลาไปชักเวลาไปเข็นนะครับของผมนะครับเวลาผมดึงนะครับผมชอบนะครับมันไม่ค่อยเจ็บมือดีนะครับแต่ว่าน้ำหนักมันก็จะ หนักหน่อยนะครับถ้าเป็นโคนนะครับก็แบกกันก็นะครับก็เหนื่อยกว่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับสวยงามดีนะครับดูคงทนดูแข็งแรงนะครับแต่เชือกนะครับถึงว่า2มิลครึ่งมันก็ไม่ขาดหรอกนะครับนะเพราะมัน2เซนคู่แบบนี้นะครับเชือกพวกนี้นะครับมันจะยืดมันจะให้ตัวนะครับเวลามาดนะครับเนื้อ ได้มาดนะครับมันจะยึดดีด้วยนะครับติดดีนะครับฝังดีโอเคนะครับนี่นะครับความลึกนะครับนี่ความลึกนะครับตั้งแต่ทุ่นนะครับถึงตะกั่วนะครับประมาณ2เมตร25นะครับ3เซน N25 ลึก75 ตานั่นคือเนื้ออวนนะครับตะกั่ว100 ลูกโล200 ลูกทุ่นนะครับ200 ลูกเท่ากันนะครับเป็นอวนเข็นนะครับใช้งานได้ ทนทานใช้ได้นะครับถ้าไม่ไปโดนพวกอะไรพวกขยะนะครับพวกขยะพวกปะการังพวกหินอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ค่อยขาดหรอกนะครับนะครับมันเอ็นเบอร์25นะครับนะ ไม่ใช่เนื้ออวนดำนะครับที่มันจะไม่ขาดเลยอันนี้มันเป็นธรรมชาตินะครับคนที่เขาหาปลาเขาก็รู้นะครับบางคนนะครับเอาไปลงทีแรกนะครับไปโดนไม้นะครับ ก็มีนะครับขาดบูเบอร์เลยก็มี นะครับขนาดอวนใหม่นะ นะครับไม่จำเป็นต้องบอกว่าให้มันไม่จำเป็นต้อง เป็นอวน เปื่อยอวนผุอะไรนะครับมันพวกนี้นะครับเราต้องระวังนะครับนะเวลาไปเข็นนะครับเราก็เข็นตรงที่คนก็เข็นกันบ่อยๆนะครับคือว่าตรงนั้นนะครับทะเลมันไม่มีสิ่งกีดขวางนะครับชักได้ลื่นปื๊ดแน่นอนนะครับนะดูนิดนึงนะครับนี่เชือกคร่าวหนา3มิลครึ่งเห็นไหมน่าใช้มากๆนะครับนี่นะครับผมเห็นทุกหัวนะครับผมอยากไปลองทุกหัวเลยนะครับนะก่อนส่งแต่ไม่ได้นะครับมันเป็นอวนใหม่นะครับนี่เนื้ออวนตาเรือใบทองด้วยนะครับก็นี่3เซน N25 ลึก75 ตา 3,200 รวมส่งหรือไม่ก็กดบนตะกร้าร้านค้านะครับ แล้วก็อ๋อนี่ถ่ายคู่ไปเลย นะครับอ๋อร้อยตาร้อยตาร้อยตาก็มี เดี๋ยวดูคลิป